ฮัลโหลฮอลลี่เมนูวันนี้ซิก signature
สวัสดีครับเช็คนะคะ เอ่อเอฟ
ของ Vivi ไปดูเลยนะคะ
ซี จำจำที่ขอขอบอ
ฟังนางมาร <laughs> ไปด้วยแล้วก็ทำกับข้าวซีซาร์
เคยบอกไว้ไหมว่าปล่อยให้คนร้ายมันหนีไป
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ
สม
ออเดิร์ฟออเดิร์ฟไปด้วยนะคะ
สมลี่ค่ะจำได้นะคะ
ใครน้ำลายไหลก็ยกมือขึ้นอุ้ยทำไมผัก
คนร้ายมันก็ลังเลนะคะที่แผนก
ผักหน้าหนาวทำไมดูสิ
คะ เจ๊มานจ๋าต้าแล้วมาตบกันได้นะคะ
มันกรอบกรอบเนาะ ผักกาดขาวกับ
มาตบกับชะนีได้นะคะ
เมนู ก่อน ออเดิร์ฟออเดิร์ฟ โฟน spice โฟน spicy นะคะง่ายๆนะคะ
กากาเบา
ดูสิ
กา
น่าทานไหม
กาตู
เขาจะไม่ให้เยอะนะคะ
คะแก้วสวัสดีนะคะคุณ
น้ำจิ้มนี้ก็ทำเองพริกขั่วพริกป่นแล้วก็จะมี
นะคะ ท้าลีลาเมื่อไหร่จะจะกลับมาเยี่ยมคะเที่ยวเมืองพิษณุโลกคะ
นะคะเราเอา ย
ไม่ได้กลับนะคะ อืมเพราะบ้าน
ำเราจะราดไปเลยนะคะ signature ถ้า
นะคะไปเที่ยวก็ไม่รู้วันไหนนะคะต้องดูก่อนนะคะ
เราจะแยกน้ำจิ้มบางที
เพราะเราก็ไม่เคยที่จะเราจะ
เผื่อมีคนทานไม่เผ็ดนะคะ
ไม่รู้ว่าท่านพ่อท่านแม่จะพาไปไหนนะคะ
แยก เราจะแยกน้ำจิ้มนะคะ เราก็จะใส่ไปนิดเดียว
วลินทร์จำปาทองนะคะสวัสดี
ใส่ไปนิดเดียวหอย
จำได้จ้าจำได้หมดนะคะ
ดูสิน่าทานไหม
นะคะมานก็ต้องขอบคุณ
น่าทานมากไหมคะมีหอยมีถั่ว
ทุกท่านนะ เอฟ ซี ลุงพลป้าแตนนะคะถ้าไม่มีถ้าไม่มีอีมานวันนี้ก็ไม่มี
เหยาะลงไปเลยนะคะ น่าทานไหมคะ
เอฟ ซีวันหน้านะคะ
แยกน้ำจิ้มนะคะ
เอ๊ะพูดยังไงวะ
บางคนเขาไม่ชอบไม่ทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะ
ถ้าไม่มีอีมานในวันนี้ก็ไม่มี
เราจะแยกโอ้ย
พูดยังไงวะถ้าไม่มีถ้าไม่มีแอดมิน
ยิ่งพูดยิ่ง เอ้า
ถ้าไม่มีเอฟ
นางมารก็พูดดังแท้
ซี ลุงป้าก็ไม่มีอีมานในวันนี้นะคะก็ขอบคุณ เอฟ ซี ลุงป้านะคะ
นะคะไปเลยดูสิ
มานตัวนางมานเองนะคะไม่มีเอฟ
เห็นน้ำจิ้มก็เผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ
ซี นะคะ มาไลฟ์
พริกป่นแล้วก็พริกสดนะคะ
เอฟ ซี ลุงป้าล้วนๆนะนะคะอีมานก็ต้อง
พริกสดๆนะคะ อันนี้ปลา
มากนะ
ซาดีนในซอสมะเขือเทศนะคะสามชิ้น
แล้วก็ ขออยากเตือนนะคะ
น่ารักน่ารัก
เตือน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ท่านนะคะการทำคอนเทนต์
แล้วก็
อย่าไปอย่าไปโทษแต่ว่า เอฟ ซี ไม่
หอยดองยำ หอยแมลงภู่ยำ ดูสิ หอยเล็กหอยใหญ่ไม่ว่าขอให้มา
ให้มันดี
เป็นหอยเป็นหอยเอา <laughs> คือจะไปลองเพลงหอย หอยซีซาดนะคะ ไปดู นะคะ เมนูโฟน spicy เมนูวันนี้
ได้ที่ได้ เอฟ ซี มาเข้า
หอยแมลงยำหอยแมลงภู่
อย่ามานั่ง
แล้วก็
ความควร
ปลาซาดีนในซอสมะเขือเทศนะคะ ไปทำดูทำเสิร์ฟนะคะ ลูกค้าจะ ติดอกติดใจบีบมะนาวหนุนมะนาวบีบลงไปมะเขือเทศบีบลงไปนะคะ ในน้ำยำนี้
มันจะโอเคไหม
นะคะ เพราะว่าทำไว้เยอะๆน้ำยำ น้ำยำสองสามวันก็ไม่เสียหายนะคะ เมนูนี้ทำให้
เข้าไม่เข้าไปดู
เปรี้ยวปากมาก
ก็ออก
<laughs> พูดไม่ถูกแล้ว
เอาอะไรที่มัน
หุงข้าว
ไปเลยอ่ะ
ข้าววิก็ยังเหลืออยู่ข้าว มีหม้อ บางคนไม่ทานกับข้าว เขาก็จะทานเป็นกับแก้ม snack แจ็ค snack
ก็ยังมี เอฟ ซี มาดูอ่ะเด็ก
นะคะ ดูสิ
บ้าบอไร้สาระไม่มีสาระมาก
ซีดซาดไหมล่ะ two in one นะคะ มีหอยเขาทำมาเยอะ
คนเขาก็มาดู
หอยแมลงภู่แล้วก็
เทนไง
ยำหอยแมลงภู่ชาเลนหอยเห็นไหมหอย น่ารักไหมหอย แล้วก็ปลาซาดีนวิชอบปลาปลาซาดีนนี้ ยิ่งยำกับข้าวร้อนๆยิ่งแซ่บเด้อ คำว่าเด้อนี้หมายถึงว่าแซ่บคักหลายน้ำลาย <laughs> น้ำลายดูสิใส่หอม ใส่หอมมะนาวน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะพริกป่นสองช้อน แล้วก็ น้ำตาลหนึ่งช้อนแล้วก็ซอสพริกเผ็ดเปรี้ยวหวานเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ โอ้ย แซ่บมากไหมนะคะ อย่าลืมไปทำทำกินทำขายทำเซอร์ไพรส์ให้แขกแขกที่เข้ามาในร้านใน ร้านหรือในบ้านเรานะคะบางคนบอกว่า ง่ายๆแต่แซ่บนะคะก็จะมีแตงกับแก้มมีแตงมีผักกาดแล้วก็หั่น นะคะมีผักกาดแล้วก็มีแครอทอันนี้ก็ ปลาซาดีนอบแครอท นะคะ น่าทานไหมล่ะ ไอเดียดีดีสาระดีดี by ช่อง Vivi ไทยแอนด์สวิสนะคะขอบคุณมากค่ะ รักรัก love love you ที่ให้กำลังใจนะจ๊ะ น้ำลายแตกก็บอกมาซะ ส่งให้ sofort <laughs> ส่งรวดเร็วไปให้เลยนะจ๊ะ ทุกๆวันวิวีชอบทำกับข้าว มีแต่ไอเดียดีๆนะคะแลกเปลี่ยนกัน love love ทุกคน แลกเปลี่ยนกันนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำดูยกไปจานใหญ่ๆอยู่นี่ สุดยอดไหมล่ะสุดยอดไหมล่ะ น้ำลายหกไหมล่ะ